สามเรื่องสำคัญ digitalwallet หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดเรื่องที่หนึ่งก็คือจะแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางซึ่งก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนและผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการทุกคนนะครับรวมกันประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าคนจะได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับโอนเงินวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้โดยวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนโอนให้กับผู้พิการทุกคนและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์วันที่ ยี่สิบหก กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดและวันที่ สามสิบ กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดเลขเก้าเพราะฉะนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการท่านผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักถ้าผูกไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรต่อรอเงินโอนเข้าบัญชีนั้นนะครับถ้ายังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็รีบติดต่อธนาคารเพื่อผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจริงๆการผูกพร้อมเพย์เนี่ยสามารถทำได้เองในแอปธนาคารในโทรศัพท์ของท่านหรือจะไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็ไปที่สาขาธนาคารให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำให้ก็ได้นะครับก็รีบผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับเงินนะครับเรื่องที่สองนะครับก็เป็นการเลื่อนประกาศผลการลงทะเบียน digitalwallet หนึ่งหมื่น บาทสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนไปแล้วด้วยแอปทางรัฐนะครับจากเดิมเนี่ยแจ้งว่าจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับล่าสุดทางภาครัฐก็ขอเลื่อนออกไปก่อนโดยยังไม่กำหนดวันนะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันความสับสนสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับและเรื่องที่สามก็คือเลื่อนการลงทะเบียน digitalwallet หนึ่งหมื่น บาทสำหรับประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยกำหนดจะเปิดลงทะเบียนวันที่ สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคมนี้โดยใช้บัตรประชาชนในการลงทะเบียนนะครับก็ขอเลื่อนออกไปก่อนโดยยังไม่กำหนดเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันความสับสนสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางและก็จะมีการจัดระบบมีการคัดแยกรายชื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกันนะครับโดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการทุกคนรวม สิบสี่ ล้านกว่าคนที่จะได้รับเงินสดก่อนคนละ หนึ่งหมื่น บาทช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับ ส่วนประชาชนที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางก็รอการพิจารณาตามความเหมาะสมจากรัฐบาลต่อไปนะครับ แต่รัฐบาลยืนยันเตรียมความพร้อมไว้แล้ว รอความคืบหน้าตามขั้นตอนของกฎหมาย